ตอนนี้เราอยู่ที่ทิปโก้นะคะ พี่โบกลับไปแล้ว พี่โบขาเจ็บ โซ่เดินออกมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ทิปโก้ เดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปแล้ว
เสียงดิเหตุผล แต่ชอบแอบ เดี๋ยวได้เดินทาง
เดินทางมาแล้วค่ะชา เอาไม่เดินด้วย
ทำเป็นแฟนคลับหน้าใหม่แล้ว ถ่ายรูปเขามีคนถ่ายรูป
กลัวมากคนถือกล้องอ่ะ
ไปไหน
ไม่ถ่ายจ้องอยู่นั่นแหละ
ไปไหนโซ่
ไป
ไปวิ่งในหัวใจพี่ละกัน
รายการอะไรรายการบันเทิง
ตอบช้า
อะไรก็ไม่รู้เรื่อง